ตอนที่ สอง ข้อที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า แบบสัมพันธ์ ยี่สิบเอ็ด เมื่อนักเรียนกลับถึงบ้านควรปฏิบัติอย่างไร หมวดก เพราะเหตุใด หมวดข หมวดก เมื่อนักเรียนกลับถึงบ้านควรปฏิบัติอย่างไร กไก่ช่วยเหลือทำงานบ้าน ขอไข่ดูการ์ตูน คอควายเล่นเกมกับเพื่อน หมวดข เพราะเหตุใด กไก่เพื่อความสนุก ขอไข่เป็นการพักผ่อน คอควายแบ่งเบาภาระพ่อแม่ ยี่สิบสอง นักเรียนควรจะ หมวดก เพื่อช่วยให้ หมวดข หมวดก นักเรียนควรจะ กไก่ ร่วมกิจกรรมทางศาสนา ขอไข่บริจาคเงินให้วัด คอควายปลูกต้นไม้ในวัด หมวดข เพื่อช่วยให้ กไก่ให้วัดรวย ขอไข่ดำรงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืน คอควายให้ทุกคนมีความสุข ยี่สิบสาม เมื่ออยู่ในที่สาธารณะเช่น หมวดก นักเรียนควร หมวดข หมวดก เมื่ออยู่ในที่สาธารณะเช่น กไก่บ้านของตาล ขอไข่ห้องสมุด คอควายสวนของลุงมี หมวดข นักเรียนควร กไก่ ร้องเพลงกับเพื่อน ขอไข่งดใช้เสียง คอควายเก็บผลไม้ทาน ยี่สิบสี่ คุณครูมีหน้าที่ หมวดก นักเรียนมีหน้าที่ หมวดข หมวดก คุณครูมีหน้าที่ กไก่ รักษาคนป่วย ขอไข่ สอนหนังสือให้ศิษย์ คอควาย ขับรถโดยสาร หมวดข นักเรียนมีหน้าที่ กไก่ ดูแลความปลอดภัย ขอไข่ เรียนหนังสือ คอควาย ทำอาหาร ยี่สิบห้า มารยาทในการยืน หมวดก มารยาทในการเดิน หมวดข หมวดก มารยาทในการยืน กไก่ ยืนท่าที่สบาย ขอไข่ ยืนตามใจเรา คอควาย ยืนไม่ขวางทางเดิน หมวดข มารยาทในการเดิน กไก่ เดินให้เป็นระเบียบ ขอไข่ คุยเสียงดังๆ คอควาย เดินให้เร็ว